คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ใกล้แล้วนะคะสำหรับ In Love Concert The Unforgettable Love Songs ค่ะ เป็นเพลงสากลที่เราคัดเลือกมาว่าเป็นเพลงสากลที่ถือว่าเป็น timeless music ก็คือเพลงที่เพราะแล้วก็หลายคนยังคงจำได้ มีหลายเพลงที่ถูกนำมาร้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเราก็คิดว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ถูกใจคนที่รักเพลงสากล
อืม
เพราะว่านักร้องแต่ละท่านที่เราคัดเลือกมาก็ร้องเพลงสากลได้ดีทุกคนค่ะ
ยากไหมฮะนี่
ยาก
เออ
อะไรนะเอาใหม่สิ
ไม่มี
เลือกยังไงบ้างเหรอครับเราก็เราก็เราก็เลือกหลายท่านนะคะที่เราก็ต้องมา list เพลงแล้วก็ list ว่าเออแต่ละคนเนี่ยเออเราก็ดูแล้วว่าอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรียงมาเลยค่ะคุณรัดเกล้าเราก็เราก็ต้องรู้ว่าอ่ะถ้าเป็นรัดเกล้าเนี่ยแนวเพลงแบบไหน <coughs> เหมาะกับเขาแต่พอมาคุยจริงๆแล้วเขาก็มีอีกแนวหนึ่งนะคะก็คือคือวิธีที่เราคิดกับวิธีที่นักร้องคิดก็อาจจะต่างกัน
เหมาะอืม
ก็ต้องมานั่งทำการบ้านกันใหม่โทรคุยกันไปคุยกันมานั่งคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราคิดว่า ทีมงานของเราเนี่ยได้คัดเลือกแต่ละท่านเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการร้องเพลงสากล เพราะการร้องเพลงสากลไม่ใช่ไม่ใช่แค่ภาษา แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกสำเนียงเพลง
อารมณ์อืม
แล้วก็สำเนียงส่วนตัวของแต่ละคนที่ออกมา
อืม
ฉะนั้นเราจึงคิดว่าแต่ละคนเขามี signature ของเขาอยู่แล้ว
ยากยากไหมครับกว่าจะรวมตัวมาได้
<coughs> ยากค่ะยากยากในการเลือกเพลง เพราะว่าบางทีเราเลือกให้เขาเขาบอกว่าไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
เออเราเราเราไม่ร้องแนวนี้
คนไหนครับพี่เปิ้ลบอกเลยครับคนไหน
นะโอ้ตั้งแต่คุณรัดเกล้าเราก็บอกว่าคุณรัดเกล้าน่าจะร้องเพลงแนวแบบอารมณ์นิ่งๆช้าๆไม่นะหนูอยากร้องอะไรที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฉีกแนว
คุณรัดเกล้าพูดซิพูดซิที่บอกกับพี่อ่ะ
จริงๆชอบเพลงร็อกค่ะ อ๋อชอบเพลงร็อกใช่ แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเนาะ
แต่มีโอกาสร้องเพลงเต้นค่ะชีจะเต้นนะคะ คือคืออย่างอย่างอย่างนัทเราก็มองว่าน่าจะแบบ soft ๆนุ่มๆ แต่เขาเป็นเด็กเป็นค่อนข้างจะเชื่อฟังค่ะ <laughs> มีมีบิดบ้างเล็กน้อย คนที่ทำงานแบบยากสุดคือคนนี้ค่ะคือเพราะว่าคือคนนี้เขาจะแบบร้องเพลงสากล
อืม อ้าวทำไมล่ะ
ได้หลากหลาย เขาก็เลยอยากจะร้องนู่นร้องนี่ร้องนั่นเราจึงบอกว่า
อืม
นี่มิล่านี่แหละใช่เลยอ่ะมิล่าพูดสิ
อืม นี่เลยใช่เลยคืออะไร <laughs> เลือกเพลงยากนะคะเพราะว่ามันมีหลายๆเพลงที่ตัวมิ้นเองเนี่ยก็อยากจะร้องเพราะว่าเอ่อ เติบโตมากับเพลงสากลนะคะพูดง่ายๆว่าร้องเพลงได้ครั้งแรกก็คือต้องเพลงสากลเลยก็เลยบอกพี่เปิ้ลบอกว่าเออเปิ้ลอยากร้องเพลงนี้อยากร้องเพลงนั้นทำยังไงดีอยากร้องทุกเพลงเลยเปิ้ลบอกใจเย็นๆนะมันมีตั้งเจ็ดคนนะในคอนเสิร์ตนี้ต้องแบ่งปันกันนะอะไร <laughs> ประมาณนั้นก็เลยแบบว่าเออก็เลือกสิ่งที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วก็คิดที่คิดว่าคนจะไม่คาดคิดว่าเราจะร้องเพลงนั้นเออ
อืม
เพราะปกติเนี่ยเพลงไทยเนี่ยจะร้องเพลงนิ่งๆเพลงสากลนี่จะร้องแบบออกแรงๆนิดน
เอึ
ง
อสะบัดอารมณ์
อ่า
เต็มที่ครับ
ค่ะ
อาคุณตู่
ครับผมผมก็เลือกไม่เยอะครับก็เอาตามที่ประมาณพี่เปิ้ลไกลๆไว้
ไม่จริง
ก็มีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในธีมเดิมแต่จริงๆเพลงที่ร้องเนี่ยจะเป็นเพลงที่ผมไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยด้วยครับผม
มีเปลี่ยนบ้างมีเปลี่ยนบ้าง อืมใช่ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนาะเต้นเต้นนิดนึงเต้นไหมเต้นไหม
ครับผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะเขาเพิ่งบอกผมเหมือนกันวันนี้ว่าจะต้องมีเต้นแต่ว่าได้ครับเต็มที่ครับ
นี่ ค่ะ
แต่ละคนก็ค่อนข้างงานเยอะมีรวมตัวยากไหมคะ
ก็ ก็ยากนะก็ยากก็ยากเพราะว่าเอ่อแต่ละท่านก็มีมีงานส่วนตัวแล้วก็เวลาซ้อมก็น้อยมากเลยเพราะว่าเพลงเนี่ยทำใหม่เลยคือดนตรีทำใหม่หมดเลยอะค่ะแล้วก็ไม่ใช่ดนตรีธรรมดาเป็นออเคสตราฉะนั้นจึงจึงค่อนข้างจะหนักในเรื่องของการซ้อมเพราะคือคือแต่ละคนต้องซ้อมกันหนักมากเพราะว่าอย่างนกเองก็เพลงอารมณ์นะ
ใช่ ค่ะ
แล้วว่าแล้วแล้วแต่ละท่านก็ต้องมารวมกันอย่างทั้งนก เค พี เอ็น มิลล่าลัดเกล้าอย่างเงี้ยมารวมกันผู้หญิงมาร้องด้วยกันผู้ชายร้องด้วยกันมันก็ค่อนข้างจะต้องซ้อมเยอะเหมือนกันนะคะ รู้สึกพี่เปิ้ลพูดอยู่คนเดียวเลย
<laughs> ดีครับ
พี่เปิ้ลครับในภาคของดนตรีที่พี่หนึ่ง arrange ใหม่เนี่ยมันยากมากครับ
ยากค่ะพี่หนึ่งอยู่ไหนแล้วคะเนี่ยพี่หนึ่งไม่มาอธิบายพี่หนึ่งก็จะ จะจะมีเรื่องของเครื่องเครื่องสายด้วยแล้วก็มีใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีเพลงเมดเล่ที่เอามาต่อกันเอ่อเพลงนั้นจะต้องอยู่ตรงนี้เพลงคือเพลงสากลมันก็มีภาษาของเขาอะเนาะที่บางครั้งเนี่ย
เครื่องสาย ที่จะต้องเขียนขึ้นมา อืม เป็นการเรียบเรียงดนตรีที่แบบว่าละเอียด
อืม ต้องละเอียด
ต้องละเอียดอะค่ะ
ค่ะที่ที่วันนี้เป็นวันแรกที่ซ้อมนะคะทำดนตรีแบบใช้เวลานานมากเลยค่ะวันนี้วันนี้เป็นวันแรกที่ซ้อม
จริง
พี่เปิ้ลเป็นตัวแทนฝากกันค่ะคอนเสิร์ตใกล้
เอ่อก็วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะรอบเดียวจริงๆค่ะที่พารากอนฮอลล์นะคะสองทุ่มเป็นต้นไปที่เชื่อว่าจะถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เราตั้งใจทำให้เทียบเท่ากับคอนเสิร์ตต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีเสียงงาน production ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเอ่อเราเราเห็นงาน production ต่างประเทศมาแล้วเราอยากทำให้ เหมือนที่สุดใกล้เคียงที่สุดดีที่สุด นักร้องทุกคนก็เต็มที่ค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบนเวทีนอกเหนือจากร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้นไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็นอะไรเราเต็มที่ค่ะ ทุกคนพูดบ้าง
ค่ะ ก็เจอกันนะคะวันที่
ไม่รู้ตัว
ยี่สิบสี่ นะคะที่ Paragon Hall ทุ่มหนึ่งค่ะ